ผมจะเอารถ GTR
มีคนขอซื้อ
ตอนนั้นน่ะ ก็ขอซื้อ
ให้ดูครับเป็นแนวทางเผื่อใครอยากมีแรงบันดาลใจเอารถที่บ้านมาแต่ง
ใช่
สี่ยี่แปดเบาะสองร้อยเบรก
เบรกสามเจ็ดศูนย์ แซด
ขาสแควร์
ครับสแควร์
อ้าวล้อหลัง อาร์ อี สามสิบ
สองหมื่นกว่าบาท
แล้วเครื่องตัวเนี้ย
โอ้ ถ้าย้อนกลับไปก็พอดีสตาร์ทแล้วมันไม่สั่น ขับแล้วมันไม่โยนอะไรอย่างเงี้ย
ผมจะเอารถ GTR
วันนี้จะพาไปชมนะครับรถพี่เอกนะครับช่างไทยหัวใจ GTR นะครับนำรถที่บ้านนะครับเป็นกระบะยุคเก่านะครับกระบะ isuzu kbz นะครับกับโปรเจกต์นะครับสุดล้ำนะครับเอกจะเอา GTR นะครับเอาเครื่อง อาร์ บี นะครับยัดใส่ลงไปในกระบะคันนี้จะเป็นยังไงมาตามชมกันได้เลยครับกับพี่เอกเอกจะเอา GTR
ผมจะเอารถ GTR
วันนี้ เขาเรียกว่าไงเราเคยถ่ายคันนี้นะ
ล้อกับเบรกนี่คือราคาเกินตัวรถเลยพี่มีวิทยุมีจอนี่แต่พี่ที่แต่งรถได้เท่นะ
อย่างนี้เลย
ล้อ ที ข้างหน้า อาร์ อี
ใช่ครับ
เครื่อง
เครื่องนี้เป็นของ Isuzu เอ่อ ที เอฟ อาร์ ครับผม อืม
เป็นของรุ่นพี่ผมที่เล่นรถมาก่อนผมอีก
จ้ะ สวัสดีครับ
<laughs> นี่ทำงานอยู่นะ
ทำงานอยู่เลย
รายได้ดีไหม
พอได้พอได้
รายได้
รถลูกคงลูกค้าเดิมๆเข้ามาได้เลย
อ๋อ เซฟิโร่นี่ของใครอ่ะ
ของกับผมเอง
ของพี่เหรอ
ใช่
นี่นะ
เหมือนกัน
พี่เป็นพี่มีอาชีพอะไร
นี่ไง
ช่าง
ช่างซ่อมรถนี่ไง
ช่างซ่อมรถ
ช่างซ่อมรถนี่ไง
นี่ช่างซ่อมรถ อยู่ที่นิวัฒน์เซอร์วิสนะ อยู่แถวเรียกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เลียบมอเตอร์เวย์ทับช้าง
เรียบมอเตอร์เวย์นะครับ
ทับช้าง
อันนี้คือพี่เอก พี่เอกนี่เล่นรถก่อนผมกี่ปีนะ
ไม่มากนะเองก็ช่วง
โอ้ย ไม่ไม่ไม่พี่มีรถสปอร์ตโอ้ย
อ๋อ อุ้ยก็เล่น
สิบกว่าปีอะอะ
เล่นเล่นใกล้ๆกันแหละแต่คือแค่มีสองร้อยก่อนใช่ไหม
เออ อ่า
อ่า
พวกผมยังเป็นเด็กน้อยแบบว่า เด็กน้อยรถบ้าน
อ่าเป็นรถบ้านอยู่ขับซีวิกไง
อ่าเด็กน้อยรถบ้านอันนี้ก็ ใครจะไปคิดว่าตอนนี้คันที่เราเคยถ่ายนะเดี๋ยวเราจะลงคลิปให้ดูวันนี้มาดูคันนี้แหละ
ข้างหน้า อาร์ อี สามสิบครับ
ขอบ
สิบแปดครับจริงเลยครับไปเชียงกงเกือบทุกวันเลย
มีคนถามมีคนขอซื้อล้อป่ะ
มีครับ
แล้วก็ยังไม่เสร็จใช่ป่ะ
ยัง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  เหลืออีก
ครับ
เหลือแอร์เหลือภายใน
อ๋อ
อะไรประมาณนี้ยังไม่เสร็จแต่เครื่องอ่ะเสร็จแล้ว
ฮะ วันนี้เรามาแบบคร่าวๆนะก็คือไม่ได้นัดอะไรก็คือทักปุ๊บ
มาเลย
มาปั๊บ
มาเลย
แล้วก็ พี่เอกถามอีกทีนึง
อืม
พี่มีอาชีพอะไรนะ
ช่างซ่อมรถนี่ไงช่างซ่อมรถนี่ไง
พี่ไม่ใช่เป็นลูกเศรษฐีมาแบบว่า
ไม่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 
ก็เป็นช่างซ่อมรถ
ไม่ช่างซ่อมรถเลย
แต่รถพี่หมดเลย
ก็เก็บซื้อเก็บไว้ซื้อเก็บไว้อะไรเงี้ยชอบก็ซื้อเก็บไว้มีเราพอมีรายได้ก็ซื้อเก็บไว้
โอ้ แล้วผมอยากเป็นช่างซ่อมรับปะ
เอารับดิโถ
เอ อ
เดี๋ยวเห็นว่าจะเปิดอู่ใช่ไหม
ก็ให้พี่เป็นบริหารเลยปะ
ได้เดี๋ยวโหเดี๋ยวไปเป็นลูกน้องเลย
<laughs> อ่ะ
อ่า
หลายคนยังไม่รู้อ่ะผมยังไม่ค่อยรู้เลยว่าอันนี้มันอีซูอะไรพี่
อีซู เค บี ครับ
เค บี
เค บี เค บี แซด อะไรเงี้ย เคบี
มัน
แซด
เห็นนิยมมากเลยพี่หรือยังผมไม่ไม่ค่อยรู้แวดวงเรียกว่ายังไงแวดวงเรโทรปะ
มัน ใช่ใช่มันนิยมไหมมันก็ประมาณนึงนะเห็นเขาก็ชอบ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 แบบเอามาแต่งกันนะ
อืม
ไอเราก็เราก็ชอบด้วยอะไรเงี้ยเห็นเขาแต่งกันเราก็อยากได้บ้างเราก็เลยซื้อมาบ้าง
อันนี้คือรถพี่เอง
รถผมเอง
ไม่ปั่นไม่อะไร
โอ้เอาอะไรไปปั่นนะ
แต่วันนี้มีหัวใจใหม่
อ่าหัวใจใหม่มีใส่ใส่เครื่องเข้าไปใหม่
อันนี้ผมมองข้างนอกมันเป็นเครื่องสกายไลน์แล้วพี่
ใช่ใช่ก็คือ Skyline แหละคือเครื่อง Skyline เลย
อืม แล้วปกติเขาวางกันเหรอพี่ถามแบบง่ายๆเลย
ส่วนมากบ้านเราก็เห็นวางๆกันก็อะไรนะหนึ่งจุดเก้าใช่ไหมพวก common rail ใช่ไหม
อืม อ๋อเป็นวางพวกอีซูตัวใหม่
อ่าดีเซล อ่าดีเซลอะไรอย่างนี้ แต่เรา
ข้ามสายพันธุ์
ข้ามสายพันธุ์ด้วยแล้วผมชอบเบนซินน่ะ
โอ
เป็นคน้ชอบชอบเบนซินอะไรเงี้ย เรื่องของเรื่องชอบ อาร์ บี ชอบเป็นพวกเครื่อง
อืม
อาร์ บี ทรงเครื่องเขาสวยดีชอบเอาเรื่องเรื่องเลยคือชอบเพราะรูปทรง แรงไม่แรงไม่รู้แต่ชอบรูปทรงอืม
ใช่ใช่ ผมชอบนะ ผมชอบมากเลย
ชอบรูปทรงมันมากกว่า
โอ้และนี่คือ image ในฝันเลยป่ะที่แบบอยากจะวาง
ก็ในฝันนะเพราะว่า บ้านเรา ยังไม่มีใครวางมั้งใช่ไหม เคบี
อืม
ไม่น่ามีนะ
เห็นพี่นี่แหละ
อืมไม่ค่อยมีใครวาง
และพี่ก็เป็นคนแรกๆเห็นชอบเครื่องตัวนี้มากเลย
ใช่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 
แต่ผมไม่ค่อยตอนนั้นไม่ค่อย เฉยๆนะ
ยุคยุคที่เราแต่งรถแรกๆมันก็เฉยๆไงเพราะว่ามันจะมีเครื่องที่แรงกว่า อะไรกว่าอะไรเงี้ยว้าวกว่า
ตอนนั้นเจป่ะที่พี่เล่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่ตอนแรกก็จะเป็น J
แล้วคำถามอยู่ที่พี่อย่างเงี้ยตอนนี้เครื่องมันประมาณอะไรแล้วตอนนั้นพี่เล่นเท่าไหร่นะตอนตอนที่พี่เล่นเล่นเลย
ตอนแรกๆก็ซื้อมาหลักหมื่นนะ ห้าหกหมื่นใช่ใช่ห้าหกหมื่นเจ็ดแปดหมื่นก็ก็ชั่วโมงนั้นนะ
โหหลักหมื่นเองเหรอ ก็แพงเลยนะ อืม
ก็แพงอยู่นะ แต่ตอนนี้
แต่ชั่วโมงเนี้ยพี่
ชั่วโมงนี้ก็นั่นแหละก็ไหลไปตาม
<laughs>
ราคาก็ไหลไปตามยุคตามสมัย
อ่ะ ถามหน่อยพี่อันนี้วางเอง
วางเอง
จริงเปล่า
จริงดิคนดิเป็นช่างไง
ช่างวางเอง
เออวางเองเลย
เหรอ
จ้างจะไปช่างจะไปจ้างคนอื่นก็แบบเขินไง
ไวลิงเอง
ไว้หรือไอ้ไว้ให้ต้องให้เขาจ้างมาช่วยกันช่วยพักพวกให้ให้ให้ทำให้หน่อย
โอ้ แล้วนี่คือทุบเองอะไรเอง
ใช่ใช่ใช่ทำเองแต่ยังเก็บรายละเอียดไม่ไม่เสร็จเท่าไหร่
นี่มาก่อนไม่เสียดายรถเหรอพี่
ก็ <laughs> คิดว่าเสียดายไหมล่ะระวังอย่างเงี้ย
อ่ะ ถามเลยพี่แล้ว อันนี้ทำอะไรบ้างผมไม่ค่อยรู้เลยมีเทอร์โบเทอร์โบที่เห็นข้างนอกนะอ่ะ เล่าให้ฟังหน่อยพี่
ก็ก็ท่อนล่างก็เป็นยี่หกเดิมๆนั่นแหละคือ ส่วนมากก็เดิมๆแหละมีแคมคู่หนึ่ง อ่าแล้วก็ทำวงทำวาล์วใหม่แล้วก็ทำให้มันรองรับกับเทอร์โบตัวนี้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็มีรางหัวฉีดมีหัวฉีดมีกล่อง
อืม อืม
เอฟคอนหนึ่งใบ
อืม
แล้วก็มีลิ้นปีกผีเสื้อ วี เอช อะไรเงี้ยตามคอนคอนเซปต์ยุคก่อนๆเราเราตอนตอนที่เราเออทำยุคนั้นน่ะ
ตามยุคนั้นนะ
ก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากเลยของแต่งก็ไม่ค่อยมี
อืม
ก็จะมีแบบเอาเปิดออกมาให้มันดูแบบเออดูลงตัวหน่อย ดูให้มันสมส่วนหน่อยแค่นั้นเอง มีเล็กลง regulate ทั่วๆไป
อืม ผมถามเลยพี่ข้ามสายพานอย่างนี้วางยากป่ะบาลง balance อะไรจุดอะไรอย่างเงี้ย
ยากนะยากนะเพราะว่ามันมี มันมีกำอ่ากำหนดอยู่ห้องเครื่องเขาตอนแรกเขามีอยู่แค่นี้ใช่ไหม
อืม
อ่าเราจะให้ balance ดีๆวิ่งดีๆไม่ให้หนักหน้าแล้วก็ขยับเครื่องถอยหลังไปหน่อย ให้มันมี balance อยู่ตรงกลางๆหน่อยอะไรเงี้ย มันจะได้แบบไม่ไม่หนักหน้าจนเกินไป
อืม
แต่ข้อเสียของมันก็คือว่าจะต้องทุบต้องตัดต้องอะไรเยอะหน่อยแต่ขับแล้วมันก็ balance มันก็ดีกว่า อะไรกว่าอะไรเงี้ย อืม
ก็ถามเลยเป็นเสร็จนี่คือตั้งงบไว้ว่าตอนที่ทำ
เอาจริงๆไอ้ของส่วนมากอะของพี่มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วไม่ไม่ได้ต้องซื้อเยอะมากเท่าไหร่เราเน้น
อืม
concept ที่แบบว่าของที่เรามีอยู่ในบ้านเราเก็บไว้บางทีเราลืมหาย หรือหาไม่เจออะไรเงี้ยก็เลยคิดว่างั้นก็เอามารวมอยู่ในรถคันใดคันหนึ่งดีกว่ามันจะได้แบบ มันจะได้ไม่หายไปอ่ะ เวลาเรียกหาใช้ของอะไรเงี้ยก็ยังเก็บไว้ได้อยู่ ยังหาเจออยู่อะไรเงี้ย ก็เอาเนี่ยแหละเราก็เลยคิดว่าไม่เก็บแล้วก็เอารวมๆมาใช้ในรถคันเดียวเลยดีกว่า ประมาณนี้
เป็นสไตล์เราเลย
อืม
ไม่ได้เล่นตามกระแสด้วย
เห็นไม่ตามแล้วไม่เห็นมีใครมีมีใครตามกูมาไม่เห็นกูตามใครเลยบางที
เออโอ้โหสวย
ไอเราก็แบบชอบด้วยแหละชอบหลักๆคือชอบแหละ
แล้วอย่างนี้แบบมีคนสนใจนี่รับวางมะ แบบว่าเฮ้ยเห็นพี่แล้วแบบโอ้โหอยากให้พี่วางจังเลย
ก็ก็ได้นะแต่ต้องคุยกันก่อนแหละเพราะว่าบางทีรถพวกเนี้ยมันถ้าคนที่แบบ ไม่ไม่เข้าใจหรือว่าไม่ เขาเรียกอะไรอะไม่อินกับมันจริงๆก็ก็ลำบากบางท
ไม่อิน อืมี
มันใช้เงินเยอะ
อ่าเยอะ
อืมใช้เงินเยอะ
เยอะแล้วก็มันไม่ได้แบบว่าทำเสร็จแล้วแบบจะขายง่ายๆนะอันนี้พูดถึงแบบว่า
โอ้ยอะไรคือทำไปขายมันลำบากอะดิถ้า
ยากนะอืม
ถ้าทำแบบชอบแล้วทำเก็บไว้แบบ body ตัวนี้เราชอบจังเลยเราแบบเป็นรถพ่อรถแม่รถที่เรารักอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เราก็เก็บไว้แล้วก็ทำให้มันอยู่ในสภาพที่เราพอใจถูกใจก็ มันจะเก็บได้นานไง
อืมอย่างนี้
อืม
ตั้งเป้าว่ากี่แรงม้าพี่ ต้องมีสัก
เอาดิเอาเอาจริงๆ
สามร้อยกว่าสี่ร้อยมั้ง
อ่าอ่าอ่าอย่างนั้นนะได้อยู่แล้วแต่คือแต่คือจริงๆแล้วอ่ะอยากจะไม่อยากให้มันแรงมากหรอกคือแบบอยากเอออยากให้มันไปไหนมาไหนได้
ประมาณมั้ง ขับยากเนี่ย
ก็รอบที่แล้วเราไปนะนะทางบางแสนเหรอ
บางแสนแต่เป็นเครื่องเดิมนี่
อ่าตอนนี้ก็ ก็อยากจะตามพักพวกให้ทันไง
อาสามห้าอย่างเงี้ยนะที่เราเจอนะ
เออโอ้โหอาสามห้าวิ่งนะสองร้อยกว่าเนี่ยนะ
<laughs>
บ้าบอ
นี่ถ้าตาม อา สามห้า ได้นี่คือแบบบ้าบอยนะ
ได้แหละแต่ได้นานหรือเปล่า
<laughs> โอ้โหอย่างนี้ก็ ถามจริงพี่ น่าจะทะลุล้านแล้วมั้ง รวมๆอ่ะ
น่าไม่รู้เหมือนกันนะก็คือเรา
มองด้วยตาเปล่า
มองด้วยตาเปล่ามันมันมันประเมินมันประเมินไม่ถูกอะ
ไม่ได้หรอก
แต่นี่ก็ไม่ได้ของเขาโดยตรงก็มี adapt ใส่รุ่นอื่นบ้างยี่ห้ออื่นบ้างสลับสลับกันไปอะไรเงี้ย
อืมทำอันนี้สตาร์ทได้ยังพี่
อืม สตาร์ทได้แล้ว
โอ้เดี๋ยว
ออกครับ
คัตซิ่งด้วยเลย
อืม
คัตซิ่ง
ใช่ สตาร์ทได้แล้วแต่ก็ยังไม่ได้จูนอะไรที่มันแบบว่า
อืม
ให้มันตามที่เราต้องการแหละเอาให้ติดก่อนว่า คืออะไรน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแค่นั้นเราก็โอเคก่อนนะเวลานี้
สวยสวยแล้วก็ มันเท่ตรงเครื่องนี่แหละ เดี๋ยวก่อนไปดูรอบๆรายละเอียดคันนี้เยอะและคิดว่าจะทำสีไหมพี่
ไม่ทำนะ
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 แห้งๆสีเดิม
เนี่ยสีเดิมไง
อันนี้ให้ดูครับที่
บางเดิม
หลายคนถาม
อะไรนะเขาเรียกบางเดิมเหรอ
บางเดิม
บางเดิม
ไม่ใส่เบรกมาแล้วนี่วันนี้
อ่าใช่ใส่เบรกของสามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
เดินเจอหรือว่าเตะเจอแถวไหนปะเนี่ย
เรามีเก็บไง
มีเก็บ
เราเรามีเก็บไง
โอ้โห
เรามีเก็บไม่เจอเนื้อคู่หลังขวายังไม่เจอเนื้อคู่แต่ไม่เป็นไรชอบ
อ้าวตอนแรกมัน อาร์ อี ป่ะ
อืม อาร์ อี อยู่ฝั่งนู้น
อ๋อคือใส่ ใส่ใส่ได้คนละด้านแล้ว
คนละด้าน
เดี๋ยวก่อนพี่กวนอะไรปะเนี่ยหลังโปรเจกต์มีอีกนะ
ก็แต่แหละก็คือเราพยายามเอาของอย่างที่บอกอะของที่มีในบ้าน เราก็พยายามเอามาใส่
เบรกเบรกหน้าหลังนี่
ว่าก็ก็เอา
แจ๊สหนึ่งคันได้ปะ
ก็เอาผมไม่ไม่ถึงหรอกไม่
อุ้ยก็ดาวได้
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงก็คือแบบเราเราแบบอยากให้แบบของให้มันอย่างที่บอกอะมันไม่อยากให้มันหายไป
นี่นะโปรเจกต์มิว
อยากให้มันอยู่อะไรอย่างนี้
หน้าสี่หลังสี่เหรอเนี่ยหรือว่าหน้าหกหลังหก
หน้าสี่หน้าสี่หลังหก แตกป่ะ
แล้วมันเบรกอะไร
กูก็งงตัวเองนะ
ถามหน่อย
ไม่เป็นไรเราก็ใส่ไปก่อน
แล้วเวลาเบรกอะหลังไม่หลัง
เบรกเบรกเออจะไอ้นี่กระจายกระจายน้ำมันเบรกมันมีอยู่แล้วไง
อ๋อ มีกระจายอะ
เออตัวกระจายน้ำมันเบรกเราใช้อยู่แล้วเราก็ใส่ไปก่อน
โอ้ มีโหจะ
ข้างหลังเป็นไทเทข้างหลังเรา มีไทเทเก็บไว้แล้วก็เอาไทเทใส่
ญี่ปุ่นเลยวะเนี่ย
เพราะว่าตรงรุ่นเขาไม่มีขายเราก็ไปซื้อของรุ่นใกล้เคียงมาใส่
อันนี้ข้อข้อดีทำอะไรพี่ติดแล้วมันได้อะไรพี่
ก็ได้ มันไม่กระพือไงฮะ
อืม
ขับไปอะตัวนี้มันบางแล้วไงมันจะกระพือเนี่ยมันมันไม่กระพือแล้ว
อืม โอ้ดามไว้
อืม ดามไว้ดามไว้
ช่วงล่างข้างหลังครับพี่ผมอยากรู้ต้องยกอะไรปะ
ช่วง ช่วงหลังข้างหลังข้างล่างก็ข้างหลังมีโช้ค O-ring ใส่ O-ring O-ring O-ring
โอ้เรียกก่อนนะ โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วแบตอยู่หลัง
ไม่มีรุ่นให้ใส่ แบบอยู่หลัง
และเนี่ยพี่
มีปั๊มติ๊ก
ความติ๊ก
ติ๊กนอกแยกออกมา
เจอเบรกไปก็งงหน้าสี่หลังหก
อ่าประมาณนั้น ได้เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเสร็จสตาร์ทเดี๋ยวขับได้เดี๋ยวให้ลองนั่ง
วันนั้นก็ไม่ได้ลองนั่ง ดูภายในดีกว่า
อืม
เปิดขอเปิดนะพี่ไม่พังนะ
อ่าได้ได้ได้ ระวังมันหลุดแล้วกัน
อ๋อวันนั้นเราขายขำๆไม่ได้มีโอ้นี่มีเกรดด้วยนะ เอเค
อ่ามีซี่มีเกรดรุ่นเก่าๆอะไรเงี้ย
เอส โอ้นี่ก็ทำทุบห้องเครื่องก็ดูสวยนะ
อืมเราพยายามเนี่ยรอให้เสร็จเก็บซุ้มเก็บอะไรให้มันเรียบร้อย
ผมว่าคันนี้เกิดแน่
รอเสร็จอีกที
เบาะสองร้อย
อ๋อใช่บอกสองร้อย
ร้อยแปดสิบใช่ผมเรียกไม่ถูกถูกปะ
อ่าเหมือนกันอะเหมือนกัน
เหมือนกัน คิดว่าทำอะไรต่อพี่ภายในใส่พวงดิสโม่
อ๋อ
ฮะใส่พวงดิสโม่หัวเกียร์ดิสโม่
ถ้ามีขนาดนั้นเอาไปใส่
แผงประตูคาร์บอน
เอา เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเอาไปหาข้าวกินดีกว่า
ก็คือแปะก็คือกะว่าคงอนุรักษ์นี้ไว้
อ่าอนุรักษ์อะไรแบบนี้ไว้ก่อน
โอ้โหเกรดเกิน
อืม
เฮ้ยคาร์สแควร์
กับสแควร์เหมือนเดิมนี่เราเห็นคนทักมาแล้วชอบก็เลยไม่ถอดเก็บไว้เห็น
เก็บไว้
เห็นคนใน Facebook ทักแล้วเก็บไว้ดีกว่า
โอ้เก็บไว้ นี่ให้ดูฝั่งนี้ อ๋อ ซี อี สามวง
เจ สามวงจะยังขาดเนื้อคู่ไปหนึ่งวงยังหาไม่เจอ
อ่ะ ใครมีอ่ะอยากได้อะไรพี่อ่ะเผื่อมีคน
อยากใครมีนะสิบครึ่งบริจาคหรือทักมาก็ได้อยากเจออ่ะไม่ใช่อยากได้
อาร์อีสามสิบ
ซี อี ยี่สิบแปด
อ๋อ
แต่มันยังขาดอีกวงเดียวไง
ใครมีเศษนะ
แล้วมันหายากไง อืม
สิบครึ่ง
สิบครึ่งขาด
ออฟอะไรอ่ะ
สิบห้าทั่วไปละมั้งมันจะเป็นสิบห้าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้
อ๋อ สิบห้ากระศูนย์ป่ะผมไม่แน่ใจ
ประมาณนั้นนะมั้ง
ออฟสิบห้านะอ่ะ
ข้างหลังอ่ะที่ใส่ล้อหลังอ่ะขาดแค่ล้อล้อวงเดียว
โอ้โห นี่ก็รถช่างนะแต่งโคตรมันนะ คิดว่าจะทำอะไรเพิ่มไหมพี่สมมติอ่ะอันนี้
เอาตอนนี้นะ หลักๆเลยอยากขับให้ได้ก่อน
อืม
ขับได้ขับไปไหนมาไหนได้ก็คือจบแล้วพอแล้วไม่ทำอะไรเพิ่มแล้ว
โอ้อันนี้ก็
อันนี้อันนี้อันนี้คือของที่เรามีอยู่ที่บ้านจะหมดแล้ว
หมดแล้ว
จะหมดแล้วก็เลย ก็เลยถ้าเกิดหมดก็คือพอแล้วไม่เอาแล้วไม่ทำไม่ทำอะไรเพิ่มแล้ว
ทำทำทำประมาณนี้ เหมือนเกินสองร้อยพี่หรือว่าซื้อสองร้อย
เอาจริงๆนะถ้าเกิดถ้าเกิดเริ่มต้นนับหนึ่งก็คงเกินแล้วแหละ
เกินแล้วนะใจรัก
เออคงเกินแล้วแหละ
คงไปสุดหยุดไม่อยู่
ประมาณนั้นเราก็พยายามแบบเอาให้มัน
โอ้ โห
Save cost ที่สุดอะ
วันนี้ผมเริ่มสังเกต ซ้าย ครับ square ขวา
เหมือนเดิมไงก็ชาว Facebook เขาชอบแบบนี้
ชอบ นี่สติกเกอร์ทัส ก็ตรงยุคนะพี่เอกก็ตั้งแต่นั้นมา
อืมใช่
กล่องอยู่ไหนพี่หรือไว้ไว้ยัง
กล่องยังไม่ได้ใส่เนี่ยสายกล่องอยู่นี่
อ๋ออ๋อก็คือสตาร์ทได้คือยังไม่เสียบกล่อง
ก็เดี๋ยวถ้าจะฟังก็เดี๋ยวค่อยเสียบกล่องเอาสตาร์ทเอา
โอเค แล้วจะคิดว่าจะเอาไปบรรทุกของไหม
ได้อยู่นะมันก็บรรทุกได้ปกตินะ ก็คือมันมึงคือรถกระบะคันนึงนั่นแหละ
อืม เนาะ
อืมใช้งานได้ปกติเลยแต่เปลืองน้ำมันเท่านั้นเอง
อ่ะแล้วเดี๋ยวฮะใครสนใจอยากมาให้พี่เอกมาดูรถก็ที่ไหนนะพี่อ่ะเผื่อแบบ ไหนๆสนใจขายของขายของหน่อยพี่
แถวนี้เขาเรียก อ่าแถวนี้เขาเรียกพัฒนาชนบทสาม
อืม
อืมแถวแถวร่มเกล้าแถวอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดมีบ้านอยู่แถวนี้ใครอยู่แถวนี้ก็ถ้าเป็นรถเดิมนะก็แวะเข้ามา service มาเขาเรียกอะไร มาดูแล กันได้มาปรึกษาอะไรกันได้ไม่มีปัญหา
ก็มาดูพี่เอกนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปนั่งแน่นอนคันนี้ตั้งชื่อมันยังเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะเขา
อ่ะเรียก
ไม่รู้ไม่มีเคยตั้งชื่อให้รถสักที
เรียกรถ เรียกรถพี่เอกแล้วกัน
อ่าให้เรียกรถชื่อผมแล้วกัน
รถพี่เอกนะ โอเคก็เดี๋ยว ไว้เราฟังเสียงแล้วเดี๋ยวไปนั่งกันดูอีกทีดีกว่า วันนี้ก็ขอบคุณพี่เอกมากนะ โอ้โห เท่จัด